ตัวท็อปเลยเอาตัวนี้ไปวะ
เตือนนะครับเตือนนะครับ เอา
ไอ้รุ่นนี้เหรอ
เยอะวางใกล้พี่แปนไม่ได้นะครับ
เทปไปติดตาแล้วอะไรวะ
กระเป๋าใบใหญ่นะครับระวังนะครับ
ตอนแรกอ่ะ เฟี้ยวอ่ะ
ไม่รู้ ดึงยากตอนที่เกี่ยวให้ ไอ้ลูกนาทีแปดสามที่เวลเบรกยิงไง เซฟ ตกพื้นเลยนะเออ
ปลายนิ้วใส่ง่าย เจ็ดร้อยได้ไหม เจ็ดร้อยได้ไหม เฮ้ยแต่ตัวนั้นมีชื่อว่ะ
ล้างไม่ออก
โอ้ไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงเลย
เหนียวมากเลย
ขนาดใช้ตัวบอลยังติดเลย
ตัวบอลก็เคยใช้อยู่โคตรเจ๋ง
ไม่อยากเท่กว่านี้นี่เอาสกอตเทปมาติด
ตากล้องฟรีเลยแอร์ฟอร์สไหวไหมเนี่ย ดูท้องมาก็น้ำตาจะไหล อยากจะเอาปิยชาติมาเหลือเกิน
ตี
ไม่หรอกวีรวุฒิมันต้อง save วันนี้มันต้องไปนี่ไงไปปาเลสไตน์
เบอร์มันใหญ่มากไม่หลวมหรอกหลวมหลวมไอ้เนี่ยอย่างนี้นะคือต้องเป็นแบบ
ไม่ขึ้นเลยไม่เติมเกมเลยอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราเช็ดเหงื่อก่อน
หลวมช่อง
เหงื่อเลย
ไอตัวหนังก็ไม่เท่าไหร่แต่ได้ได้มันจะดับ
ทำประกันกันหรือยังไม่รู้
ก่อนหากินนะครับ
ใส่ยากเลยเท้า
มันค่อนข้างจะเลอะนิดนึงเพราะว่า
ใส่ได้รุ่น เอฟ
เอานิ้วแงะง่ายกว่าไหม
โอ้โห
กางเกง
เป็นผู้ชายที่รักษาความสะอาด
ที่ที่ทำแบบนี้เพราะว่ามันมาขู่พี่เกณฑ์
เนี่ยเนี่ยติ๊กมันง่ายอ่ะ
นี่มาแนวบอลอิตาลีจริงๆนะของรองเท้าเสื้อผ้า
ใช้มา